ช้างศึก U สิบเจ็ด ภายใต้การนำทัพของมาโคกิคอเคลอกลายเป็นหนึ่งในประเด็นที่แฟนบอลไทยให้ความสนใจมากที่สุดในช่วงเวลานี้ เพราะนี่คือครั้งแรกที่เขาออกมาพูดคุยแบบเปิดใจในรายการ Changsuek Exclusive Talk และเป็นครั้งแรกที่หลายคนได้มีโอกาสทำความรู้จักกับแม่ทัพคนใหม่อย่างลึกซึ้งกว่าที่เคย เขาไม่ใช่เพียงโค้ชต่างชาติที่เดินทางมารับงานในประเทศไทย แต่เขาคือคนที่มีแนวคิดมีปรัชญาและมีความเชื่อในศักยภาพของเด็กไทยแบบที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินจากปากโค้ชคนไหนมาก่อนตั้งแต่ช่วงแรกที่เขาปรากฏตัวในศูนย์ฝึก มีหลายคนตั้งคำถามว่าโค้ชคนนี้คือใคร เขามีประสบการณ์ระดับไหน และที่สำคัญที่สุดเขาจะสามารถพาเด็กไทยก้าวไปสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลกได้จริงหรือไม่ คำถามเหล่านั้นเริ่มมีคำตอบในวันนี้ เมื่อเขาออกมาพูดอย่างจริงใจชัดเจนและเต็มไปด้วยพลังของคนที่เชื่อมั่นในงานที่กำลังทำอยู่ มาโคเล่าว่าจุดแรกที่ทำให้เขาสนใจฟุตบอลไทยไม่ใช่เงินไม่ใช่ความท้าทายทางตำแหน่งแต่เป็นโครงสร้างของไทยที่กำลังพัฒนาและเต็มไปด้วยพื้นที่สำหรับการเติบโต เด็กไทยมีพรสวรรค์มีทักษะตามธรรมชาติมีความกล้าหาญในการเล่นและมีหัวใจนักสู้ที่เขาไม่เคยเห็นจากชาติอื่นในเอเชีย นั่นทำให้เขาคิดว่าหากได้รับการวางระบบการโค้ชแบบถูกทิศทางและการสนับสนุนที่เหมาะสมประเทศไทยสามารถสร้างซูเปอร์สตาร์ระดับโลกได้มากกว่าหนึ่งคนแน่นอน เขาพูดด้วยรอยยิ้มว่าผมไม่ได้มาเพื่อสร้างทีมแต่ผมมาเพื่อสร้างวัฒนธรรมใหม่ให้กับฟุตบอลเยาวชนไทยประโยคนั้นสะท้อนถึงความตั้งใจจริงที่หลายคนสัมผัสได้ทันที เด็กชุด U สิบเจ็ด ที่เขาเริ่มต้นร่วมงานไม่ใช่นักเตะที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นกลุ่มที่มีคุณภาพพื้นฐานที่ดีมาก ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจไม่เกรงกลัวแม้ต้องเผชิญหน้ากับทีมระดับท็อปของเอเชีย เขาเล่าว่าในวันแรกขององค์การซ้อมเขาไม่ได้เริ่มจากแท็กติกไม่ได้เริ่มจากเกมไม่ได้เริ่มจากระบบแต่เริ่มจากใจ เขาถามนักเตะแต่ละคนว่าทำไมถึงเล่นฟุตบอลอะไรคือความฝันอะไรคือสิ่งที่อยากทำให้ได้และสิ่งที่ทำให้เขาประทับใจคือเด็กไทยเกือบทุกคนตอบว่าอยากติดทีมชาติอยากเห็นครอบครัวภูมิใจอยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นนี่เป็นคำตอบที่เขาบอกว่าไม่ใช่ทุกประเทศที่จะได้ยินเขารู้ทันทีว่าเขามีกลุ่มนักเตะที่พร้อมจะพัฒนาอย่างแท้จริง มาโคพูดถึงความท้าทายขององค์การสร้างทีมระดับเยาวชนว่าไม่ใช่เรื่องขององค์การชนะในทุกแมตช์แต่คือการสร้างนักฟุตบอลที่มีความคิดมีวินัยมีทัศนคติที่ถูกต้องและมีความสามารถในการแข่งขันในระยะยาว เขาเล่าว่ามีบางครั้งที่เขาเห็นเด็กบางคนร้องไห้หลังการซ้อมเพราะผิดหวังในตัวเอง แต่นั่นคือสัญญาณของหัวใจนักสู้ และเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเติบโต ซึ่งเขาเชื่อว่าความเจ็บปวดเล็กๆเหล่านั้นจะหล่อหลอมให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต เขายังพูดถึงการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมือนครอบครัว การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโค้ชกับนักเตะที่ไม่ใช่แค่คำสั่ง แต่เป็นการสื่อสารด้วยความเข้าใจ เขาย้ำว่าโค้ชไม่ใช่เจ้านายแต่เป็นคนที่ต้องช่วยให้เด็กเชื่อในศักยภาพของตัวเอง เขาอยากให้เด็กทุกคนรู้สึกว่าพวกเขามีคุณค่า และพวกเขาสามารถเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของฟุตบอลไทยได้ เขาบอกว่า ผมไม่ได้มองเด็กไทยเป็นผู้เล่น แต่ผมมองพวกเขาเป็นอนาคตของประเทศนี้ ช่วงหนึ่งของรายการเขาเล่าถึงสไตล์ฟุตบอลที่เขากำลังปลูกฝังให้กับเด็กไทย นั่นคือสไตล์ที่เน้นความเร็วความดุดันการตัดสินใจที่เฉียบคมและการเล่นที่สร้างสรรค์เขาเชื่อว่าเด็กไทยมีความคล่องตัวสูงมากกว่าหลายชาติ ดังนั้นหากพัฒนาในจุดที่ถูกต้องไทยสามารถเล่นฟุตบอลสมัยใหม่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้ทันที เขาย้ำว่าฟุตบอลยุคนี้ไม่ใช่เรื่องของรูปร่าง แต่เป็นเรื่องของความเร็วความคิดและการตัดสินใจซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กไทยทำได้ดีตามธรรมชาติ เขาอธิบายการซ้อมของเขาว่ามีทั้งความเข้มข้นและความสนุก มีรูปแบบที่กระตุ้นความคิดและการเล่นเชิงรุก เขาอยากให้เด็กไทยคิดเร็วเล่นเร็วและกล้าตัดสินใจเขาเล่าว่ามีวันหนึ่งที่เขาสั่งให้นักเตะเล่นโดยใช้สัมผัสบอลไม่เกินสองครั้งทุกจังหวะ เด็กไทยทำได้อย่างดีเกินคาด และทำให้เขารู้ว่าศักยภาพของพวกเขายังมีอีกมากที่รอการค้นพบ อีกหนึ่งช่วงที่น่าสนใจคือเมื่อเขาพูดถึงการสร้างวินัยในทีม เขาเล่าว่ามีการกำหนดกฎการใช้โทรศัพท์ การพักผ่อนการรับประทานอาหารและแม้กระทั่งการเข้าสังคมเพราะเขาเชื่อว่านักฟุตบอลที่ดีต้องเริ่มจากการเป็นคนที่มีระเบียบก่อน เขาบอกว่า ผมไม่ต้องการแค่นักเตะผมต้องการคนที่มีความรับผิดชอบ และสิ่งที่ทำให้เขาประทับใจคือ เด็กไทยทุกคนรับกฎเหล่านั้นด้วยความตั้งใจ ไม่มีใครบ่นไม่มีใครฝืนทุกคนพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนา เมื่อพูดถึงอนาคตเขายอมรับว่าการพาไทยไประดับเอเชียหรือระดับโลกไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เขาเชื่อมั่นว่าเป็นไปได้หากทุกฝ่ายทำงานร่วมกันทั้งสมาคมสโมสรโค้ชและครอบครัวของนักเตะเขาเชื่อว่าฟุตบอลไทยจะมีวันที่ยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอน เขาอยากเห็นไทยเข้ารอบลึกในชิงแชมป์เอเชีย เขาอยากเห็นนักเตะไทยไปเล่นในยุโรป และอยากเห็นประเทศไทยเป็นหนึ่งในชาติที่โลกจับตามอง มาโคยังเล่าถึงแรงบันดาลใจของตัวเองว่าเขาเริ่มจากการเล่นฟุตบอลระดับสมัครเล่นก่อนจะเข้าสู่เส้นทางโค้ช เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดจนเข้าใจว่าสิ่งสำคัญที่สุดของโค้ชไม่ใช่ความรู้เรื่องฟุตบอล แต่คือการเข้าใจมนุษย์เขาย้ำว่าโค้ชที่ดีต้องรู้ว่าเด็กแต่ละคนมีความฝันต่างกัน มีแรงขับเคลื่อนต่างกัน และต้องใช้วิธีโค้ชที่เหมาะสมสำหรับแต่ละคน เขาเชื่อว่าการเป็นโค้ชคือการสร้างคนก่อนสร้างทีม ท้ายที่สุดขององค์การพูดคุยมาโคส่งข้อความถึงแฟนบอลไทยว่าเขารู้สึกซาบซึ้งกับการสนับสนุนของทุกคน เขาอยากให้แฟนบอลเชื่อในกระบวนการและเชื่อว่าฟุตบอลเยาวชนไทยกำลังเดินมาถูกทาง เขาย้ำว่าเขาไม่ได้สัญญาว่าจะชนะทุกเกม แต่เขาสัญญาว่าจะสร้างทีมที่เล่นด้วยหัวใจและศักดิ์ศรี เขาทิ้งท้ายด้วยคำว่า ประเทศไทยมีศักยภาพมากกว่าที่ทุกคนคิด ผมมาเพื่อพิสูจน์มัน